ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเขเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง ปุเรสภะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภุโตมุนิปงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุพุทโธสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปาริโต จรามิชินะปัญชเรติ